นี้เป็นหัวใจสำคัญของผู้บริหารนะครับในช่วงกว่าจะมานั่งในใจคุณวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้บริหารหนุ่มหน้าใสไฟแรงผู้ปลุกปั้นให้สาหร่ายทะเลนี้ฮิตติดตลาด snack หรือขนมขบเคี้ยวและเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัยทั่วประเทศจนสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับ snack ประเภทสาหร่ายทะเลเนี่ยนะฮะกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีสุดยอดไหมครับท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดเจ้าของแบรนด์ดังสาหร่ายทะเลเถ้าแก่น้อยคุณอิทธิพัทธ์ กุลพงษ์วณิชหรือคุณต๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ
ครับ
น้องต๊อบนี่เป็นขออนุญาตเรียกน้องต๊อบนะครับปีนี้น้องต๊อบอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมอายุยี่สิบสี่นะฮะปัจจุบันนี้เป็น
ครับ
ซี อี โอ ของบริษัทที่ผลิต snack นะฮะฮิตติดอันดับมียอดขาย billing เป็นพันล้านสุดยอดจริงๆนะฮะ
ครับ
ก่อนอื่นเลย เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับน้องต๊อบ
ตอนตอนนั้นเนี่ยก่อนที่มาทำธุรกิจจริงจังเนี่ยตอนอยู่ปีหนึ่งอ่ะตอนมมสี่มห้ามหกผมทำผมเล่นเกมมาก่อนเกมออนไลน์
อ่า เริ่ม
สมัยก่อนเนี่ยในในในตลาดเกมเนี่ยมันมีของประมาณหมื่น item
หนึ่งหมื่นชิ้น
หมื่นหมื่นชิ้นผมรู้ราคาทุกอย่าง
อืม
หมื่นชิ้นนี่รู้หมดเลยว่าไอ้นี่ควรจะราคาเท่าไหร่ไอ้นี่ควรจะซื้อตอนไหนไอ้นี่ต้องซื้อถูกต้องเท่าไหร่ทำไปทำมาอย่างเงี้ยฮะสามสี่เดือน
โอ้ อ่า อ่า อ่า
กลายเป็นคนรวยที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แบบเล่นคอมหนักๆเนี่ย
อ่า
คุณพ่อคุณแม่จะว่า
อ๋อเคยว่า
จะแบบเฮ้ยอย่าเล่นอย่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ดื้อไงฮะเด็กๆเราก็ไม่ค่อยเชื่อพอพอผมจบจาก มัธยมเนี่ยผมเข้ามหาลัยที่ตอนนั้นผมเรียนอยู่หอการค้าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผมลำบากมาก
เหมือนแล้ว
จากเดิมสมัยก่อนผมขายรองเท้าคู่หนึ่งในเกมเนี่ยได้แปดพัน
อืม
แพงกว่าเฟอร์ราโม่อะครับ แต่ทุกวันเนี่ยพอช่วงที่อยู่มหาลัยเนี่ยขายได้แปดร้อย
อืม
คือแบบ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนอ่ะผมเข้าใจ
มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนลง
เข้าใจ
จนในวันหนึ่งเนี่ย งานเมืองทองเนี่ยมีงานอาหารงานแฟรนไชส์
อ่า
จนแบบมาหยุดที่บูธหยุดที่บูธหนึ่ง
บูธอะไรครับ
เป็นบูธที่มีเป็นเครื่องจักรอะแล้วก็มีเตาสองเตาคั่ว
เป็นเครื่องจักร อ่า
หมุนหมุนอยู่
อืม
แล้วข้างในใส่เกาลัดมองจนมันเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีตั้งแต่มันคั่วลงไปจนมันขึ้นมาแล้วเราก็ขอชิมเลย
โอ
ปุ๊บเข้าไปในเคี้ยวเฮ้ยหอมอร่อยเหมือนคนคั่วเลยอ่ะคือเข้าไปนี่ไม่ได้ทำอะไรนะฮะไปช่วยเขาขายคือไปช่วยเขายื่นขายเกาลัดไปไปช่วยดูบูธเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
้ อืม อ่า ไปตีซีอ่ะพูดง่ายๆอ่าไปตีสนิทอ่าไปตีซี
อ่าอย่างนั้นแหละไม่รู้จะทำยังไงละ ไปทำอย่างนั้นแหละประมาณเจ็ดวันตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดงานจนถึงวันสุดท้ายไอ้คนญี่ปุ่นเขาก็เรียกเลขาเขาไป
อ่าเฮ้ยไอ้สมุน
สู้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 อะไรเงี้ยเสร็จแล้ว
เออ
ผมก็ไม่รู้เขาพูดอะไรกันแต่เขาชี้มาทางผมอะ
เออ
เลขาก็เดินมาหาผม
เลขาที่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเดินมาหาผมบอกเออเนี่ยพอดีเจ้านายบอกว่าเอางี้ไหมพอดีจะยกบูธกลับไปเนี่ย
อ่า
ไม่อยากยกบูธกลับไปเช่าไปไหม เดือนละห้าหมื่นบาทเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เอาวะลองดูไปกดเงินให้เขาห้าหมื่น
อ่า โอ้โห
แล้วเขาส่งจัดรถส่งมาที่บ้านเลยโทรไปที่เดอะมอลล์ว่า เนี่ยเดี๋ยว ผมจะมาขายห้างไอ้ขายขายเครื่องตัวนี้ขายเป็นเครื่องข้าวคั่วเกาลัดอะไรเงี้ย
อืม
ต้องไปเสนอขายที่ไหนครับ เขาก็บอกเขาเลยว่าเดี๋ยวมาที่เดอะมอลล์รามนะ นี่ชั้นนี้ชั้นนี้อ่ะผมก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเครื่องไว้เรียบร้อย
อืม
ตอนเช้าเนี่ยผมจะออกมาไปเดอะมอลล์ราม
ครับ
ผมแต่งชุดมหาลัยนะครับ
อ่า
ก็เจอคุณพ่อนั่งตรงโต๊ะกินข้าวเหมือนคุยโทรศัพท์เพื่อนอยู่ ตอนนั้นผมจะเดินออกไปนอกบ้านละก็คุณพ่อก็เหมือนกับแซวผมเห็นผมถือแฟ้มเอกสารแบบอะไรเงี้ย เออเนี่ยแซวเพื่อนลูกอัวเนี่ยมันจะเป็นเถ้าแก่น้อยแล้วว่ะ
อ่าอืม
อะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นเนี่ย ตอนที่เรานัดที่เดอะมอลล์เงี้ย
อืม
เราก็นั่งปุ๊บเขาก็แจกใบให้เลยเป็นสิบคนเลยคนสิบคนก็นั่งรออยู่แจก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 ใบนั้นก็จะเขียนว่าคุณบริษัทอะไรคุณ
อืม
คุณชื่ออะไรคุณเบอร์เบอร์โทรศัพท์อะไร
อ๋อให้เรามากรอก เป็นใบให้เรามากรอกอ่า
ผมก็กรอกกรอกไปเรื่อยไอ้คนตรงนั้นก็ไล่เก็บมาละกูจะใกล้ถึงผมละมันผมติดอยู่คำเดียวร้านคุณชื่ออะไร
บท อ่าร้านชื่ออะไร
เฮ้ย เราก็โลกเขาดิโดนเขาด่าใช่ไหมครับพี่เพราะเราไม่มีชื่อร้านเลยมาขายเขาแล้ว
เออ เออ
ทำไงดีนึกไม่ออกแบบ เฮ้ยเสี้ยววินาทีนั้นนึกถึงพ่อเขียนเลยประมาณห้าวินาทีร้านเถ้าแก่น้อยเก่าลัด
เออ
ครับ
แล้วก็คือที่มาของชื่อเถ้าแก่น้อย
ครับอ่ะ
นึกอะไรไม่ออกแต่จำได้ว่าเมื่อเช้าพ่อคุยกับเพื่อนบอกเฮ้ยลูกอ้วนเนี่ยกำลังจะเป็นเถ้าแก่น้อยละก็เลยใส่ไปเลยว่าร้าน
ใช่ใช่ ครับ ร้านเถ้าแก่น้อยเกาลัด
เถ้าแก่น้อยเกาลัด เอาละครับแล้วเราก็มาถึงนะฮะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือการเข้าสู่อาณาจักรธุรกิจพันล้านของสาหร่ายทะเลเถ้าแก่น้อยตอนนั้นเนี่ยวันหนึ่งรายได้จากขายเกาลัดสักเท่าไหร่ ตอนเอ่อ
วันนั้น วันหนึ่งประมาณ น่าจะประมาณมีมีประมาณเกือบแสน รวมทุกสาขาครับ
อายุไม่ถึงยี่สิบ
คือยอดขายรวมเดือนหนึ่งประมาณเกือบสองล้าน
นี่ย้อนไปประมาณสักหกเจ็ดปีก่อน
ใช่ครับ
จากธุรกิจเกาลัดมาสู่ธุรกิจสาหร่ายทะเลเถ้าแก่น้อยยังไงครับ
มีวันหนึ่งผมไปรับเพื่อนที่มหาลัยคือผมเนี่ยตอนนั้นผมผม
ครับ
drop เรียนละไอ้เพื่อนมันก็เปิดประตูรถผมขึ้นมาเดินเข้ามาในรถผม มันก็ถือซองดำๆเข้ามาที่ซองหนึ่งผมก็กำลังหิวอะ
อ่า
เฮ้ยอะไร
กินหน่อยดิอ่า
แย่งเลยเป็นสาหร่ายเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้
เฮ้ยตบเลย
แฮปเลยแฮปเลยเออ
แย่งไปเลยแฮปไปเลยแฮปไปเลย ปุ๊บเนี่ยผมก็ไปนั่งกินที่บ้านปุ๊บพอดีม้าผมเข้ามาผมก็เลยบอกเฮ้ยม้าสาหร่ายอร่อยดีลองชิมแม่ผมบอกอร่อยดีแฮปผมไปอีกไม่นานเนี่ยประมาณ
อืม
สามสี่ วันเนี่ยแม่ก็เริ่มถามผมว่าไอ้สาหร่ายซองนั้นเนี่ยซื้อที่ไหน
โอ
ผมก็บอกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพื่อนเดี๋ยวซื้อให้ไอ้ตรงนั้นแหละมันก็แวบเข้ามาอีก
้
เฮ้ยทำไมคนชอบกินจังเลยวะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่เอาไปขายที่ร้านตอนนั้นคิดอยู่ตรงนี้
อืมอืม
เรามีร้านทำไมไม่เอาสาหร่ายไปขายที่ร้าน
อืม
อ่าพอคิดตรงนั้นปุ๊บเริ่มเริ่มสั่งสาหร่ายเข้ามาไปขายที่ร้านประมาณสักเดือนหนึ่ง มาเปิดยอดขายดูคือผมต้องตรวจยอดขายอยู่แล้วว่าร้านนี้ขายได้เท่าไหร่
อืม
มาสะดุดที่ไอ้พระรามสองนี่แหละ ยอดขายทั้งเดือนเนี่ยสาหร่ายมันขายดีกว่าเกาลัดอีกอะวันหนึ่งผมเลยนั่งคุยกับป้าว่าเออป้าไอเนี่ยมันขายดีมากนะ ก็เลยตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเริ่มศึกษาแล้วว่าไอ้สาหร่ายเนี่ยทำยังไงปูพูดตรง